สาม สอง สี่ ห้า สอง
อันนี้ทำอะไรครับ อ๋อเปิดตู้เซฟ
กดกดครับ
อ๋อ
เดาเลขอยู่ครับ
โอ้ยอันนี้คือตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดมีความสามารถในการรอ
วิเกือบถูก ไอ้ fuck you
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ็งวิ่งไปไหนสิน
ทุกคนแบนเองแบนเอง
เอ้ย
พี่ไอเป็นพี่ไอเป็นพี่ไอฆ่าพี่เอิญ
จริงเหรอ
เออนั่นน่ะ เนี่ย ไม่เราฆ่าฆาตกรแล้วมันตายแล้วจอมโจร
ทำไมมึงไม่ดูแลเออเลย
ไม่ก็ดูเลไปหยิบไขควงใช่ไหมแล้ววิ่งกลับมาเขายิงพี่เอิญเลย
กูจะบอกให้รู้ไว้ว่ากูไม่ใช่ผี
กดเลยนะ
กูยิงกูยิงเอิญเพราะกูหมั่นไส้แล้วก็อยากแกล้งด้วยเฉยแค่นั้น เองก็หาเหมือนกันใช่ไหมล่ะสิน
เกมนี้มันต้องหาอาวุธก่อน
ไอสิ่งที่เรียกว่าอาวุธอะ
เกมนี้มันต้องหาอาวุธก่อน
อ้าวไอ้สัตว์เวสมันอยู่ไหนเนี่ย เวสมันเกี่ยว กล้องให้หน่อยดูกล้องให้หน่อย สิมึงเอามึงเอาปืนทำไม
ป้องกันตัวเอง
ไปกับสินอยู่ด้วยกันนะ
โคตรระแวง
ไอ้เหี้ย The fuck เฮ้ย
ของขวัญหายไปไหน
พี่
แม่เหรอ
มันไม่เจอแล้ว
รออะไรอ่ะ
โอเค ผิด
รอนี่ไง เรียบร้อย เหลือคนเดียวเลี้ยว
เอิร์ธ
หนีไป วิ่งมาแล้ว
เอิร์ธ
ไอ้แบร์เฮี้ยมากอ่ะ
โอ้โหจ้วง
ได้แบร์พี่จำไว้
ครับผมเอง ครับ
มากดมากด
เฮ้ยเหลือตัวเดียว
ว่าตัวอะไร
แปด
ไอ้เหี้ยแล้ว
ตรงกลางละหกหก อะไรอ่ะ โอ้โห
ป่วย สัตว์
ก็เหี้ย
ไปไหนฮะ
เองว่าเองว่าถ้าพี่กดมันจะมี มันจะมีคนด้องขี้อะ แต่กูไม่รู้นะว่าลูกลูกซีโฟอยู่ไหนอะไอ้ที่ที่ที่มานี่ดิ
ลองกดดิ โอไหม กดเลยลองกด
เองว่าถ้าถ้าพี่กดอะมันจะมีคนด้องขี้ไหม
ไม่กดดิ
แต่ไม่รู้ลูกมันอยู่ไหนดิ
กดเลย
ไอ้มินนะ มินมินมิน นี่นี่แบะแบะแบะมานี่มานี่มานี่แบะแบะแบะ อันนี้มานี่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 กูอยากรู้ว่าใครใครไปหาซีโฟได้บ้าง อ๋อไอ้เหี้ยที่ควักปืน
ทำไมทำไมต้องไปมานี่ด้วยมันก็กดไปเลยดิ
กดเลย
เออแล้วไปทำตัวน่าสงสัยพาไปหาระเบิดเปล่า ไอ้
กดแล้ว
เอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ยปืนกูไอ้เหี้ย
ย
<laughs>
ลุยกูซัดไปเลยดีกว่าไอ้เหี้ย แล้วใครเป็น
แต่
ใครเป็นไอ้แบร์
มันจะเป็น ผมเป็นไอโพยี่ผมเป็นยี่ติดเป็นอะไร ยี่ปะ
อุ้ย นี่ไง
ไอ้ยี่เรามากดระเบิดใส่เพื่ออะไรวะ
โอ้ เออไอ้เหี้ยเขียว
ทำไมทำไมทำไม
แล้วไอ้นี่ระเบิดเพื่ออะไรวะ
เออไอ้เหี้ยนี่เฉยๆกูตายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ติดเหรอ
พี่ไอ้พี่ไอ้เอามีดไล่ฟัน
ไม่
ห้องห้องห้องต้มอ่ะ ขวานั่นน่ะน่ะ
ยังไง
นี่มานี่เดินกับเราเดินกับเรา เดินกับเรา
กูเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์นี้อยู่แล้วเข้ามาดิ
เลือดเหลือสี่สิบ
อ่ะอ่ะ
ไม่ไอเป็น
อีสิมันใส่หมดแบ็ค
เสื้อเขียวเป็น
มัน
เออ
มันมีสิบเอ็ดนัดแต่ผมยิงไปเหลือหกอ่ะ
สิบเอ็ดเลยเหรอ
โอ้โหมึงยิงอะไรขนาดนั้นนะ
อุ้ย ยิงอะไรวะ
ใครยิงอะไร
เดี๋ยว
ได้
เรื่องเปิดกล่อง
รักเธอ เหมือนก่อน
มันร้องอีกแล้วเหรอ
จะไม่ควรต้องเจอแบบนี้
แล้วทำไมไม่ทำให้มันถูกอ่ะ
จะไม่ขอให้ เธอเข้าใจ ไม่ได้ขอให้เธออภัย แค่อยากให้รู้ฉันเสียใจ
อะไรเนี่ย
จากวันนี้มันคือเรื่องจริง
คือถ้าถ้ามาขึ้นห้ากับ
<coughs>
มึงอยู่กันสองคนมึงตายเพราะไอ้สิทธิ์อะนะมึงอยู่กันสองคนอะ
OomZinKung
ได้สิน กูจะได้เล็งมึงเป็นคนแรก
พ่อกระเชื่อมพ่อกระเชื่อมสุดหัวใจ
ผมทำตามหน้าที่ครับ